แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งมีผลทำให้สภาพอากาศโดยรวมของเชียงใหม่ดีขึ้น แต่ว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่เชียงใหม่มีวิกฤตฝุ่นควันในพื้นที่ เขาปฏิบัติตัวอย่างไร โดยเฉพาะโรงเรียนที่มีเด็กจำนวนมาก นักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะ มีนักเรียนของโรงเรียนวชิรวิทย์เชียงใหม่ทำคลิปเล่าเรื่องจากโรงเรียนของตัวเองขึ้นมาค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ เจอวิกฤตฝุ่นควันมาหลายปีแต่ในปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่ของเราจะได้รับผลกระทบจากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง ทำให้เชียงใหม่นั้นเปลี่ยนไป
เชียงใหม่เมื่อก่อนเนี่ยตอนพอเป็นเด็กนะ มัน อากาศดีมากๆ เพราะต้นไม้เยอะ นะครับ เรามองอยู่ตรงเนี้ยเรามองเห็นดอยสุเทพชัด ดอยคือดอย นะครับ น้ำปิงนี่ก็หมายความว่าไหลตลอดไม่มีแห้งแล้งน้ำต่างชนบทต่างๆ ก็มีน้ำทุ่งนาเขียวขจี นะครับ ถ้าเทียบปัจจุบันกับเชียงใหม่ในอดีตแตกต่างกันมากๆเลยนะฝุ่นจากทางคาร์บอนมอนอกไซด์จากรถ จากสิ่งการเผาป่า ก็เกิดกลุ่มควันเข้ามาปกคลุมเนื่องจากเชียงใหม่เป็นแอ่ง สิ่งเหล่านี้ทำให้เชียงใหม่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นสูงมากๆ
อยากหันเจียงใหม่แบบ20 ปีที่ผ่านมา เพราะว่า20 ปีที่ผ่านมาเจียงใหม่สบายบ่มีหมอกควัน
อยากเห็นเชียงใหม่แบบว่าไม่มีหมอกควันนะ แล้วก็แบบตื่นมามันสดใสเนาะอากาศบริสุทธิ์เห็นดอยสุเทพหายใจสดชื่น
ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเราทุกคน ผู้ใหญ่หลายคนพยายามหาวิธีการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่พวกเราทำได้เลย คือการรับมือและป้องกันตนเอง อย่างเช่นโรงเรียนของพวกเรา ที่ได้มีแผนรับมือกับปัญหาฝุ่นควันที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเราทุกคน
มามองในเรื่อง PM 2.5 เพราะฝุ่นควันจากของรถด้วยจากการเผาไหม้ด้วยจากไฟป่าด้วย มันเกิดฝุ่นควันทุกสิ่งทุกอย่างฝุ่นควัน แต่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนเนี่ยจะจัดกิจกรรมกลางแจ้งค่อนข้างเยอะ แบบที่ว่าพอมีลักษณะของการวัดปริมาณค่าฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นกับวชิรวิทย์ของเราเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า PM 2.5 วันนี้มีปริมาณเท่าไหร่ วันไหนอากาศปลอดโปร่งแจ่มใส เหมาะสำหรับการออกไปกลางแจ้งจัดกิจกรรมกลางแจ้งได้หรือว่านอกบริเวณกลางสนามได้อย่างเงี้ยเราก็ให้จัดได้ แต่วันไหนไม่สมควรให้ไปจัดเราจะไม่อนุญาต
ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องในพื้นที่ภาคเหนือ ไม่ได้เป็นปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาที่ทุกเราทุกคนจะต้องร่วมกันแก้ไข แล้วคุณล่ะ อยากเห็นเชียงใหม่เป็นแบบไหน Gen C Reporter เยาวชนต้นกล้าท้าหมอกควัน จังหวัดเชียงใหม่ รายงาน